สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เราพากันมาชมบ้านสวนทุเรียน เป็นสวนทุเรียนหมอนทองทุเรียนโตนะฮะ อายุเนี่ยประมาณ 6-7 ปีนะครับ เนี่ยทุเรียนรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ 800 ต้นนะ โดยแบ่งเป็นทุเรียนเนี่ย 6-7 ปีเนี่ยถึง 400 ต้น แล้วก็ 3 ปีกว่าอีก 400 ต้น ทุเรียนนี่ 70% ตอนนี้กำลังให้ผลผลิตนะครับ ออกลูกแบบเนี้ยเต็มพื้นที่เลยนะครับ บนพื้นที่ดินเนี่ยนะครับ 33 ไร่นะครับเนาะ ตั้งอยู่นะฮะตำบลรำพัน อำเภอท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรีนะครับ รูปลักษณะที่ดินของเรานั้นนะครับ จะเป็นลักษณะที่ดินรูปเนินหลังเต่านะครับนะ ดินแบบนี้ดินดีนะฮะ ทุเรียนชอบแล้วก็โศกเร็วน้ำไม่ขังด้วยนะครับ สังเกตลูกทุเรียนนะครับนั่นออกลูกดกแบบเนี้ยนะฮะ สุขภาพต้นทุเรียนนั้นนะครับ เป็นต้นทุเรียนที่สุขภาพดีไม่มีโรคเลยนะครับนะ ต้นใหญ่สม่ำเสมอออกลูกสม่ำเสมอ ซื้อไปตอนนี้ก็ได้สตางค์ใช้เลยนะครับนั่นนะฮะ แหล่งน้ำดีด้วยนะครับนะ ที่ดินของเรานั้นนะครับ ใกล้กับเนี่ยเขาเรียกว่าอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เนี่ยนะครับ เป็นอ่างเก็บน้ำหลวงสระหลวงสาธารณะเนี่ยประมาณ 200 กว่าไร่นะฮะนะ ส่วนด้านหลังนั้นติดคลองน้ำด้วยนะครับ ซึ่งเป็นคลองน้ำธรรมชาตินะครับ ที่ดินของเรานั้นเป็นโฉนดนส4จครับ มีบ้านพักคนงานเนี่ย2หลังนะครับ บ้านพักส่วนตัวของเจ้าของสวนเนี่ย1หลังนะครับ มีสระน้ำสำรองในพื้นที่เนี่ย1ลูกนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปนะฮะสระน้ำหลวงใหญ่ๆนั้น200 ไร่นะครับ อยู่ใกล้เคียงกับที่ดินเนี่ยประมาณสัก 200-300 เมตรนะครับ วันนี้นะครับ ทุเรียนสวยแบบนี้นะฮะ33 ไร่นะฮะจำนวน 800 ต้น เราเปิดทำการขายอยู่ที่ไร่ละ 1,200,000 บาท ถ้าทุกคนสนใจครับ โทรหาเราครับ 0991463979 Lenthidin Channel